อยู่กับมาม่านะลูกนะ ซินี่อยู่กับมาม่านะ
Oh.
อือฮึ <laughs> งงงงง
Oh, fâché. Tu veux que je te laisse? Ciao.
ขึ้นสูงเลยเห็นไหมลูก ฮะ ซิดนีย์ เออ เห็นไหมลูก เห็นอะไรไหมคะ เห็นวิวไหมลูก เห็นปะเห็นนกปะ โอ้ โอ้ ซินี่อยากได้อะไรคะ หนูอยากได้อะไรคะ ฮะหนูอยากกินนมเหรอลูก เอานมเหรอคะ โอ้อยากได้นมอ่ะ อ่ะ อ่ะ โอ้ยอยากได้นม <laughs> ให้แม่แปรงฟันก่อนแล้วหนูจ๋ารอแป๊บเดียว เดี๋ยวเรากินอาหารเช้าพร้อมกันนะลูกเนาะ จ๋าเดี๋ยวแม่ให้กินนะลูกนะ โอ้ยรอแม่แป๊บหนึ่งนะคะ ขอแม่แปรงฟันก่อน เอาขนมปังใส่เตาอบก่อน ทำกาแฟ จ้า แล้วเราก็ไปตั้งโต๊ะกันเนาะลุงเนาะ หนูรอมาม่าแป๊บเดียวนะคะ หนูรอมาม่าแป๊บเดียว แต่อยากนั่งตักมาม่าเหรอคะมานั่งตักมาม่าใช่ไหม นั่งตักมาม่าก็ได้มา <laughs> โอ้ยเอ็นดู เอ็นดูซิดนีย์ ดูเอาเกี่ยวไปเกาะไปให้มันขาดซะ ยอมเสีย ไม่ดุซิดนีย์เลย อยากเกี่ยวโซฟา อยากเกาโซฟา อยากทำอะไรก็ทำ ยอมแล้วทุกอย่าง กัดต้นไม้แม่ก็กัด อะ กัดต้นไม้แม่ก็กัด ซิดนีย์อยู่ไหน ซิดนีย์อยู่ไหนคะ ซิดนีย์อยู่ไหนคะ เชือกมันสั้นไปเนาะลูกแม่ว่า ซิดนีย์อยู่ไหนคะ เชือกมันยาว ซิดนีย์ก็จะได้เล่น เกาดิ เกา เกาลูกเกา เกา เกาเหมือนแม่ เกา เกา เกาลูกเกา เอาถีบมันเลย ถีบมันเลย เอาเกา เกา เกาพร้อมกัน <laughs> ช่วยกันเกาลูกเกา เอาเกา เกา ซินี่เกาลูก เกาเร็วๆ จิกเลยจิก จิกเลยลูก เกา เกา เกาแบบนี้ เกา เกา เกาแบบนี้ เกา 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 เกาแบบนี้ นี่ไง นี่ไงการ์ตูนหนูนะ ตามันโบแล้วเนี่ย กัดเลย กัด เอา กัด กัด กัดเลยลูก ขยำ ขยำ เอา กัด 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 โอ้ย กัดเก่ง โอ้ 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 เก่งแท้ เก่งแท้ กอดแน่นๆเลยลูก โอ้ย โอ้ย ดึงไม่ออกเลยเนี่ยดูดิ โอ้ย โอ้ย เอา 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 <laughs> ดึงแน่น จิกไว้เลยได้นี่ สองมือเลยได้นี่ สองมือเลยได้นี่ แม่นบ่สินี่ โอ้ยดึงกระชากแม่ไปเลย <laughs> ดึงกระชากแม่ไปเลย ดึงกระชากแม่ไปเลย ไปแล้ว ฝึกเส้าลิ้นเหรอลูก ซินี่ฝึกเส้าลิ้นเหรอลูก